ความสามารถหลักของ Adobe Captivate Adobe Captivate เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้พัฒนาและสร้างสื่อการเรียนรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกกันติดปากว่า Electronic e-learning หรือ e-learning นั่นเองค่ะ สำหรับความสามารถหลักของ Adobe Captivate ก่อนเริ่มทำงานปรับกับโปรแกรม Adobe Captivate เรามาดูความสามารถหลักของโปรแกรม Adobe Captivate กันก่อนนะคะ ว่ามีความสามารถหลักๆทำอะไรได้บ้าง 1. Adobe Captivate สามารถสร้างโปรแกรมสาธิต หรือโปรแกรมจำลองการทำงานได้อย่างรวดเร็ว ด้วยหน้าตาของโปรแกรม Adobe Captivate เองที่มีหน้าต่างที่ง่ายต่อการเรียนรู้และเป็นมิตรกับผู้ใช้งานทุกคน 2. สามารถสร้างโปรแกรมสาธิต หรือโปรแกรมจำลองการทำงาน ให้เป็นไฟล์ในรูปแบบของแฟลชได้ โดยที่ผู้พัฒนาไม่จำเป็นที่จะต้องทราบวิธีการใช้งานโปรแกรม Adobe Flash 3. สามารถแก้ไขสไลด์และการเคลื่อนที่ของเคาน์เซอร์เมาส์ได้ 4. สามารถสร้างชิ้นงานที่ตอบสนองกับผู้ใช้งาน โดยที่ผู้พัฒนาไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในการเขียนโปรแกรม 5. สามารถควบรวมเข้ากับโปรแกรมทาง e-learning อื่น ๆ ได้ 6. สามารถนำโปรเจกต์ของ Adobe Captivate เข้าไปพัฒนาต่อในโปรแกรม Adobe Flash ได้ 7. สามารถทำงานร่วมกับโปรแกรม Adobe Captivate Connect เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกอบรม 8. สามารถที่จะสร้างสรรค์ปรับแต่งส่วนควบคุมแม่แบบไปจนถึงเมนู ให้เป็นแบบเฉพาะของเราได้ค่ะ